ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมิน พนักงานครู และบุคลากรทางการศึกษาเทศบาล ในการขอเลื่อนวิทยฐานะครูชำนาญการ ของนางกชกรภูเด่นแก่ง ตำแหน่งครูผู้ดูแลเด็ก อันดับครูคศ1ศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์วัดกลางห้วยเม็ก เทศบาลตำบลห้วยเม็ก อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ นางกชกรภูเด่นแก่ง เกิดเมื่อวันที่ 29 ธันวาคม พุทธศักราช 2516 อายุ 44 ปี จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษา ที่โรงเรียนห้วยเม็กราชนุกูล จังหวัดกาฬสินธุ์จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ที่โรงเรียนห้วยเม็กวิทยาคม จังหวัดกาฬสินธุ์ จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียน อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย จากมหาวิทยาลัยมหามงกุฎราชวิทยาลัย จังหวัดกาฬสินธุ์ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี บรรจุรับราชการครู เมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม พุทธศักราช 2555 ตำแหน่งครูผู้ดูแลเด็ก ศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์วัดกลางห้วยเม็ก สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลห้วยเม็ก อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูคศ1ศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์วัดกลางห้วยเม็ก สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลห้วยเม็ก อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ รวมอายุรับราชการ 6 ปี การปฏิบัติงานในปีที่ขอรับการประเมิน ครูประจำชั้นเตรียมอนุบาลปีที่ 1 โดยสอนทั้ง 6 กิจกรรมหลัก คือ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเสรี กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมกลางแจ้ง และกิจกรรมเกมการศึกษา โดยมีชั่วโมงการสอน รวม 25 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หน้าที่ที่ได้รับมอบหมายเป็นพิเศษ เจ้าหน้าที่บริหารงานบุคคล เจ้าหน้าที่ด้านวิชาการและหลักสูตร เจ้าหน้าที่ด้านอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม เจ้าหน้าที่การเงินและพัสดุ เจ้าหน้าที่ระบบประกันคุณภาพภายใน ครูเวรประจำวันพุธ เจ้าหน้าที่โครงการอาหารกลางวัน การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อรับการประเมินขอเลื่อนวิทยฐานะครูชำนาญการ ด้านที่ 1 ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ 1. การมีวินัย นางกชกรภูเด่นแก่ง มีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎ กติกา มารยาท ขนบธรรมเนียม และแบบแผนอันดีงามของสังคม รักษาและเสริมสร้างวินัย ในตำแหน่งหน้าที่ราชการ การปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม ตรงต่อเวลา และการอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ และผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง มีความซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ การรักษาผลประโยชน์ของทางราชการ และไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน รักษาความสามัคคี มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กร และชุมชน 2. การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี นางกชกรภูเด่นแก่ง มีความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักประหยัด คุ้มค่า มีประสิทธิภาพ ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม มีความศรัทธา และปฏิบัติตนตามหลักศาสนา เช่น เข้าร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตรเป็นประจำ สวดมนต์ทุกวันศุกร์ และเข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่โรงเรียนจัดขึ้น และนำนักเรียนเข้าค่ายปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม การยึดมั่นในหลักนิติธรรม ยืนหยัดกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง เป็นธรรม และชอบด้วยกฎหมาย ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง มีส่วนร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อม เช่น เข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันสำคัญของชาติ เช่น วันแม่แห่งชาติ และวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล วันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร และวันปิยมหาราช 3. การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม นางกชกรภูเด่นแก่ง ได้ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยเป็นผู้วางแผนการใช้จ่ายภายในครอบครัวอย่างรัดกุม มีการใช้จ่ายตามความจำเป็น ไม่สร้างหนี้สินนอกระบบ ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด เช่น ไม่สูบบุหรี่ ไม่เล่นการพนัน ไม่ดื่มสุรา การใช้หรือให้ข้อมูลข่าวสารของส่วนบุคคล และของทางราชการ ให้เป็นไปด้วยความถูกต้อง ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี เหมาะสมกับสถานภาพ และตำแหน่งหน้าที่ ประหยัด มัธยัสถ์ อดออม มีการวางแผนการใช้จ่ายในครอบครัว มีการออมเงินไว้ใช้ในยามจำเป็น แยกบัญชีการเงินหลายบัญชี ตามวัตถุประสงค์ของการใช้จ่ายเงิน 4. ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ นางกชกรภูเด่นแก่ง เป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุน หรือร่วมกิจกรรมของวิชาชีพ และทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ ศึกษา ค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้พัฒนางานในวิชาชีพ เช่น มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ สื่อการเรียนการสอน 5. ความรับผิดชอบในวิชาชีพ นางกชกรภูเด่นแก่ง เอาใจใส่ ถ่ายทอดความรู้ หรือส่งเสริมการแสวงหาความรู้ โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง หวังสิ่งตอบแทน เอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียนและผู้รับบริการ เต็มความสามารถตามหลักวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ เท่าเทียมกัน ศึกษาค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ นวัตกรรมในการพัฒนางานในหน้าที่ รวมทั้งเข้ารับการอบรม พัฒนาสื่อ และหาความรู้ใหม่ๆในวิชาชีพ เพื่อได้นำความรู้ที่ได้รับจากการศึกษาอบรมในเรื่องต่างๆ มาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างเต็มที่ทั้งต่อหน่วยงานและผู้เรียน ประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพและแบบแผน พฤติกรรมตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีจิตอาสา จิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ส่วนรวม ด้านที่ 2 ด้านความรู้ความสามารถ ส่วนที่ 1 การเป็นผู้มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ผู้ขอรับการประเมิน มีความรู้ความสามารถในการจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ โดยมีการวิเคราะห์หลักสูตร พัฒนาหลักสูตร การนำหลักสูตรไปใช้ การประเมินหลักสูตร และการปรับปรุงหลักสูตรที่ถูกต้องตามหลักสูตรของทางวิชาการ มีการจัดทำแผนการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตร ผู้เรียน และบริบทของชุมชน มีองค์ประกอบของแผนครบถ้วน สอดคล้องกัน และถูกต้องตามหลักวิชาการ มีการออกแบบการเรียนรู้ที่หลากหลายและถูกต้อง มีการวัดและประเมินผลสอดคล้องกับจุดประสงค์ และกระบวนการจัดการเรียนรู้ โดยใช้วิธีการที่หลากหลาย มีการบันทึกผลการจัดการเรียนรู้ และการนำมาพัฒนาการจัดการเรียนรู้ สามารถเลือก ออกแบบ ผลิต จัดหา นำไปใช้ การประเมินผลและการพัฒนาสื่อ นวัตกรรมที่สอดคล้องกับกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่ถูกต้องตามหลักวิชาการ และสอดคล้องกับกระบวนการจัดการเรียนรู้ มีการจัดทำแฟ้มสะสมผลงานคัดสรร การปฏิบัติงานในหน้าที่ และงานที่ได้รับมอบหมายของผู้สอนที่เกี่ยวข้องกับผู้เรียน สถานศึกษา ชุมชน และตนเองอย่างเป็นระบบ ส่วนที่ 2 การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในสาขา หรือกลุ่มสาระที่รับผิดชอบ หรือในงานที่รับผิดชอบ ผู้ขอรับการประเมิน มีการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ ที่ทำให้เกิดความรู้และทักษะเพิ่มขึ้น เช่น การเข้าประชุมทางวิชาการ การอบรมสัมมนา การศึกษาต่อ การศึกษาเอกสารทางวิชาการ การศึกษาค้นคว้าจากสื่อ และการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นทางวิชาการที่ทำให้เกิดความรู้และทักษะเพิ่มขึ้นอย่างสม่ำเสมอ มีการพัฒนาวิชาการและวิชาชีพ และการนำไปใช้ในการจัดเตรียมการเรียนการสอน การเลือก การสรุป การจัดระบบความรู้ เกี่ยวกับการพัฒนาวิชาการและวิชาชีพ และจัดทำเป็นเอกสารทางวิชาการ และสามารถนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน ปรับพฤติกรรม แก้ปัญหาในการจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ การให้บริการทางวิชาการและวิชาชีพ เป็นวิทยากรการเผยแพร่เอกสาร สื่อ นวัตกรรม การให้ความร่วมมือด้านวิชาการและวิชาชีพ แก่ผู้ร่วมประกอบวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ ด้านที่ 3 ผลการปฏิบัติงาน นางกชกรภูเด่นแก่ง มีการจัดการเรียนรู้ โดยวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ และสาระการเรียนรู้ได้อย่างถูกต้อง นำไปใช้ในการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ จัดทำแผนการเรียนรู้ได้ครบองค์ประกอบ ตามที่สถานศึกษากำหนด และทำการจัดการเรียนรู้ตามแผน มีการดำเนินการแก้ปัญหา หรือวิจัยในชั้นเรียนได้อย่างเป็นระบบมีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ได้อย่างหลากหลาย และนำผลไปใช้ในการพัฒนานักเรียน มีการพัฒนา จัดหา ประยุกต์ใช้สื่อนวัตกรรม และแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายในการจัดการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนมีพัฒนาการเหมาะสมกับช่วงวัย สนใจเรียน แสวงหาความรู้จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ มีการพัฒนาความสามารถในการคิด วิเคราะห์ สังเคราะห์ มีทักษะและนิสัยรักการทำงาน มีคุณธรรมและจริยธรรม ตามคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และพัฒนาสิ่งแวดล้อม รักษาผลประโยชน์ส่วนรวม มีการแสดงออกด้วยความมั่นใจ ร่าเริงแจ่มใส มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อผู้อื่น มีความกระตือรือร้น มาเรียนอย่างสม่ำเสมอ เรียนและร่วมมือในการทำกิจกรรมอย่างสนุกสนาน ปรับตัวเข้ากับเพื่อนและสถานการณ์ต่างๆได้ดี เป็นที่ยอมรับของเพื่อนและครู ขอขอบพระคุณคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมินแนะนำด้วยไมตรีอันดี ผู้ขอรับการประเมิน ขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ผู้ขอรับการประเมินหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผลของการปฏิบัติตนและปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพอันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเทพัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลดีต่อผู้เรียน ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในอาชีพ เพื่อสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไป ขอกราบขอบพระคุณ